อันนี้ละพ่อแม่พี่น้องเลเวลสองเจ้าเถาเบิ่งโลดผู้ชายขึ้นบัดที่นี่บ่ธรรมดาแน่นอนเลยครับผมสเต็ปนี่ผู้ชายเล่นบ่มีไม้คีบเด้อครับเอาขาเหยียบแล้วก็ถีบทนตัวครับบัดนี้หนุ่มอีสานแดนเหนือก็ได้แต่ลุ้นครับลุ้นขาอย่าหลุดเด้อขาหลุดคือสิได้เป็นนำไปเก็บเอาเขาอยู่หน่วยพุ่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถ้าถามว่าข่อยกล้าเล่นบ่ข่อยกล้าข่อยก็สินั่งคีบดีๆคือจังผู้หญิงนี่ล่ะ <laughs> หาลังเที่ยข่อยก็อ้ยากลองเฮ็ดคือเพิ่นอยู่เด้ครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ โอ้ต้องแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้เมียข่อยกวยไปแห้งๆแล้วก็เอามีดตัดแหมครับข่อยอยากฮู้ว่ามันตกไกลส่ำใดข่อยเว้าเล่นซื่อๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ป้า โอ้ โอ
อันที่ข่อย้ถ่ายทำอยู่นี่ข่อยลุ้นไปนำเด้อครับลุ้นคักลุ้นแน่ลุ้นอีหลีลุ้นกระดอกกระเดี้ยครับย่านเสียกมันหลุดย่านมือมันหลุดย่านตีนมันหลุดอุ้ยคือสิตกไกลคักอยู่ดอกเนาะข่อยว่าข่อยก็อยากเอาหน้าซอลอเซเลียมาเบิ่งนี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้หัวใจสิวาย โพดโพโพดโพ ป้า ดโถ เชือกจะขาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเกิดว่าไปไกลๆละบัดที่นี่มันหันมาทางผมบาดนี้ทั้งตีนทั้งอีหยังบาดนี้ข่อยสิบ่หงายหลังทวนซะบ่
โอ้ยดิ โอ้พูดนะพูดนะพูดนะ
นี่ล่ะข่อยสิบ่ได้เพิ่มความเร็วหรือว่าลดความเร็วอีหยังเลยครับพี่น้องข่อยอยากให้เห็นภาพบรรยากาศอีหลีว่าการเพิ่มความเร็วระดับความเร็วของมันสิเป็นจั่งใด
ข่อยย่านข่อยย่านข่อยย่านพ่อแม่พี่น้องสิขาด
หาเบิ่งได้ยากเด้อครับพ่อแม่พี่น้องแนวนี้หาลางเทื่อผมมาก็บ่ได้เห็นเด้ครับหาลางเทื่อมาก็เห็นแต่เสาเท่านั้นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องถือว่าโชคดีเลยเด้อครับที่มาได้เห็นมื้อนี้